ดิ อู้ โฮ โฮไอ้นกดิโฮโฮดิโฮ โฮ ไล่นกก่อน เอายืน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  ไล่นกดิ มีตังกินนมกับแม่นะครับ
อร่อยปะลูก
วันนี้มีตังกินนมกับคุณแม่นะครับ
อร่อยไหม
คุณแม่เอานมชงมาให้มีตังกินนะครับ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
ดูนะครับ กินนมนะครับกินนมนะครับอ้อนแม่นะครับอ้อนแม่กินนมนะครับน้องมีตังอ้อนแม่นะครับ อ้อนแม่เลยนะครับโอ้โห อ้อนแม่นะครับโอ้โหวันนี้อยู่กับแม่นะครับอ้อนแม่นะครับโอ้โห อ้อนแม่เลยนะครับวันนี้นะครับน้องมีตังนะครับอ้อนแม่นะครับ วันนี้อยู่กับแม่อ้อนแม่นะครับ
เอาไปไหนมีตังเอาไปไหนลูก เอารถไปไหนอะวางสิลูกแล้วก็ขี่ไปหาพ่อปะขี่ไป ขี่เลย ขี่สิ จะไปไหนล่ะ ขี่ไปขี่รถไป ไปไหน ไปไหนจะไปไหน จะไปไหนเนี่ย จะไปไหน ไปไหน
ต้องใส่รองเท้าไม่ต้องใส่รองเท้า
ไปเที่ยวไหนคะเนี่ยใส่รองเท้าสวยเนี่ย พี่ตัง พี่ตัง ใส่รองเท้าสวยไปเที่ยวไหนคะ มองแม่หน่อย พี่ตัง มีตัง จะไปเที่ยวไหนคะ จะไปเที่ยวไหน